วันที่ 19 เมษายน 2565 นายศุภเดช แสนภูมินิเทศ หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพิจิตร ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าในการส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกส้มท่าข่อย ซึ่งเป็นส้มโอพันธุ์ดั้งเดิมของจังหวัดพิจิตร ที่มีคุณสมบัติพิเศษ หวานอมเปรี้ยว ไม่มีเมล็ด และทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศ ซึ่งเหมาะสมกับการปลูกในพื้นที่ริมแม่น้ำพิจิตร และในเขตจังหวัดพิจิตร แต่ต่อมาระยะหลัง ชาวสวนส้มกลับโค่นต้นส้มท่าข่อยทิ้ง และหันไปปลูกส้มโอพันธุ์อื่น ๆ ที่เอามาจากต่างถิ่น รวมถึงส้มโอท่าข่อยก็ถูกโลกลืม ทำให้ขายไม่ได้ราคา ชาวสวนก็ปล่อยทิ้ง จากนั้นสภาเกษตรกรจังหวัดพิจิตรเห็นคุณค่า จึงได้ออกส่งเสริมให้เกษตรกรรวมกลุ่ม และพัฒนาคุณภาพจนได้มาตรฐาน และช่วยหาผู้ซื้อเพื่อส่งจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยการันตีรับประกันคุณภาพว่า ส้มท่าข่อยอร่อยทุกลูก โดยมีนายปุณวิทย์ รอดอ่วม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมะกอกงอ และเป็นเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอท่าข่อย บนพื้นที่ 8 ไร่ ตั้งอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลวังสำโรง อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร รวมถึงยังเป็นประธานกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอท่าข่อยพิจิตร ที่มีสมาชิกจำนวน 40 ราย มีพื้นที่การปลูกส้มโอท่าข่อยรวม 700 ไร่ ได้พาชมสวนส้มโอท่าข่อย ซึ่งมีอายุ 8 ปี เก็บผลผลิตได้เมื่อส้มโอท่าข่อยอายุ 5 ปี เล่าว่า 3 ปีที่ผ่านมา คือปี 2562 ถึงปี 2564 ขายส้มโอท่าข่อยได้เพียงกิโลกรัมละ 5-6 บาทเท่านั้น แต่ที่ไม่โค่นต้นส้มโอท่าข่อยทิ้ง ก็เพราะว่ามีความทนทาน โตเร็ว ให้ผลผลิตดี ดูแลรักษาง่าย ซึ่งหลังจากที่สภาเกษตรกรจังหวัดพิจิตรมาส่งเสริมพวกชาวสวนที่เป็นสมาชิก จึงตั้งใจพัฒนาคุณภาพจนได้มาตรฐานเกรดส่งออก และมีพ่อค้าคนกลางเปิดจุดรับซื้อส้มโอท่าข่อยเกรดเอ ผลแก่ที่มีขนาด 1.2 ถึง 1.4 กิโลกรัมต่อผล ในราคากิโลกรัมละ 20 บาท ส้มท่าข่อยเกรดบี ผลแก่ที่มีขนาดของ 0.8 ขีด ถึง 1.1 กิโลกรัมต่อผล ในราคากิโลกรัมละ 15 บาท ทำให้พื้นที่ 1 ไร่มีรายได้ 50,000 ถึง 60,000 บาทต่อปี ดีกว่าทำนาหลายเท่าตัว ในส่วนของเรืออากาศตรีบุญเกิดมีทวี ผู้จัดการบริษัท MT Fruit Product อยู่หมู่ที่ 3 ตำบลโพประทับช้าง อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร ซึ่งเป็นผู้รับซื้อส้มโอท่าข่อย เพื่อส่งออกและขายในประเทศรายใหญ่ เปิดเผยว่า ขณะนี้ส้มโอท่าข่อยของพิจิตรที่สภาเกษตรกรจังหวัดพิจิตรส่งเสริมเกษตรกรรวมกลุ่มและพัฒนาคุณภาพจนได้มาตรฐาน จึงเปิดรับซื้อให้ในราคาส้มโอท่าข่อยผลแก่ ที่เป็นของสมาชิกกลุ่มผู้ปลูกส้มโอท่าข่อยพิจิตร โดยรับซื้อส้มโอท่าข่อยเกรด A ผลแก่ที่มีขนาด 1.2 ถึง 1.4 กิโลกรัมต่อผล ในราคากิโลกรัมละ 20 บาท ส้มท่าข่อยเกรด B ผลแก่ที่มีขนาดของ 0.8 ขีด ถึง 1.1 กิโลกรัมต่อผล ในราคากิโลกรัมละ 15 บาท และถ้าพัฒนาผลใหญ่ขึ้น รสชาติดีขึ้น ก็จะเพิ่มราคารับซื้อให้อีก โดยซื้อขายด้วยเงินสดวันต่อวัน จ่ายเงินทันที ซึ่งจากการที่ราคาส้มโอท่าข่อยของดีเมืองพิจิตรมีคุณภาพได้ส่งออกไปยังประเทศจีนและประเทศสหรัฐอเมริกา ดูไบ และอาบูดาบี ซึ่งถือเป็นสินค้าเกษตรที่ได้ราคาสวนกระแสในยุคนี้อีกด้วย